สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่านะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมสวนเกษตรผสมผสานอีกแห่งหนึ่งงามแรงครับ พิกัดอยู่บ้านทุ่งเจริญ ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับผม เดี๋ยวจะให้เจ้าของสวนเพิ่นพาเลาะชมนะครับ ว่ามีหยังแหน่ครับผม
<chuckles>
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม แนะนำตัว
ชื่อหนูแตง ว่องคำเกิดค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ปลูก
อันนี้ก็มีการปลูกป่าเนาะค่ะเนาะปลูกต้นกล้วย
ครับผม
ที่แรกก็เอาต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงมันก่อน
อืม
ก็คือเราใช้ผลจากต้นกล้วยก่อนค่ะ
ครับ
ต้นไม้ป่ามันโดนกว่าสิได้ใช้งาน
อืม
ก็มีปลูก
ก็คือ จุดประสงค์เรานี่ เราสิปลูกป่าแล้วเราเอากล้วยผสมแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ
อืม
ก็คือเราอาศัยกินกล้วยก่อน ป่านี่มันโดนกว่าสิได้ใช้งาน
ครับผม เราปลูกต้นหยังแหน่ครับบัดไม้ป่าเรา มีต้นไม้หยังแหน่
อันนี้มีมะฮอกกานีค่ะ ตอนนั้นมันบ่ค่อยมีพันธุ์ไม้ก็เลยเอามะฮอกกานีก่อน
อืม
ช่วงโควิดน่ะค่ะ
โอ้ งามแรง ปลูกจักปีนี่ครับนี่ต้นส่ำนี้
อันนี้สองปีค่ะ
มะฮอกกานี สองปีเนาะ
ค่ะ
โอ้ งามแรงครับ ปลูก ผสมกันเลยสลับกันแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ
ก็ยางนา
ก็มียางนา ก็เราก็ปลูกพวกกระชายไว้ข้างใต้ก็ได้ค่ะ พวกกินหัวจั่งซี้
โอ้ ข้างล่างอีกก็ พืชหัว
ค่ะ
กระชายอีก
ค่ะ
โอ้ ผสมผสานครับผม นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเลาะเบิ่งนะครับ สวนเพิ่นงามแรงเลยครับ
มีละมุด บักขามยักษ์จั่งซี้ค่ะ
ที่เพิ่นผสมครับผม
แล้วก็ น้อยโหน่งเพิ่น
ละมุด มะขามยักษ์ น้อยโหน่ง บ่ครับ
น้อยน้อย น้อยโหน่ง อั่น ลูกใหญ่ใหญ่น่ะเพิ่นว่า
นี่บ่ครับ
ค่ะ
โอ้ ผมบ่รู้จัก บ่เคยเห็นเดะครับนี่น้อยโหน่ง อืม เพิ่นว่าน้อยโหน่ง
ก็คือบ่ค่อยได้ฉีดยาค่ะ อยู่นี่คือใช้แบบอินทรีย์
อืม ครับ
พยายามแบบให้ธรรมชาติมันอันนี้กัน
สวนงามแรง แล้วก็เป็นระเบียบ สะอาดพร้อม อืม พอดีเราเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เลยได้เอาเฟืองมาคลุมนะครับเนาะ อืม
ก็มีบักม่วง บักส้มโอ
ครับ
อันนี้ปลูกไว้โดนแล้วค่ะ ตั้งแต่พู้นหลายปีละ
ม่วงเพิ่นก็ดอกเต็มเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ส้มโออีก อืม ไปได้แนวคิดมาจากไสคือเฮ็ดลักษณะแบบเป็นป่าผสมกับอันนี้ครับ ตอนแรก
เบิ่ง YouTube
เบิ่ง YouTube เนาะ
ค่ะ คือเบิ่งที่แรกก็บ่ได้มักเดะเบิ่งไปเบิ่งมาก็เออ
ครับ
เออ มักอะไรจั่งซี้นะ
อืม เราก็เลยมาเฮ็ดเลย
ค่ะ
บัดนี้พื้นที่ตัวนี้ที่เราเฮ็ดนี่ พื้นที่ทั้งเบิดจักไร่ครับ เดี๋ยวเฮ็ด
ที่เฮ็ดนี่คือประมาณสิบไร่ ทางหน้าพื้นที่นี่คือสิบเก้าไร่ค่ะ
สิบเก้าไร่ แต่ว่าเราแบ่งมาเฮ็ดแบบผสมผสานนี่จักไร่
ประมาณสิบไร่
สิบไร่เลยบ่
ค่ะ
โอ้ ถือว่าหลายเนาะ ถือว่าหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง ผมออนซอนในต้นมะฮอกกานีเพิ่นครับ งามแรง
มะฮอกกานีนี่มันมันใหญ่เร็วอะคนนะ
สลับ
มันใช้งานได้เร็ว
อืม ไม้พวกนี้มันจะมีมูลค่าเนาะ ต่อไป
ค่ะ ตอนนี้ก็คือกัน
อันนี้ ยางนาคือกัน
ยางนามันเกิดมันมันปลูกง่าย
ตัวยางนานี่เราได้ใส่เชื้อเห็ดนำบ่
ใส่ค่ะ
ใส่แม่นบ่ครับ
ค่ะ
อืม อีกบ่กี่ปีก็ได้กินเห็ด
ก็ได้อาศัยได้กินเห็ด
แม่น โอ้
แล้วมีบักซีดานี่มันบ่ค่อยเป็นตอนนี้
อืม ดีครับ สีดา
คือปลูกตามธรรมชาติบ่ได้ฉีดหยัง
อืม ครับ นี่แหละครับ ปลอดสารพิษ
บางทีก็ฉีดอันนั้นให้มัน ฉีด ซันไลต์
อ๋อ
กันเพลี้ยจั่งซี้ค่ะ
ครับ โอ้กำลังแตกยอดอืม
อันนี้ก็ไผ่ ไผ่ก็ได้กินตลอดปีค่ะนี่ ก็เฮ็ดหน่อไม้ดองเฮ็ด
โอ้
ต้มไปกินกับแจ่วกับ
อืม
น้ำพริก
นี่ครับ อันนี้ไผ่ ไผ่ตรงแม่นบ่ครับนี่ แม่นบ่
ไผ่
หรือกิมซุง
ไผ่กิมซุง
กิมซุงเนาะอืม
ค่ะ
กิมซุง นะครับเพิ่นปลูกไว้ริมรั้วเพิ่น
ค่ะ
โอ้ ออกแบบดีนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ทางพี้ ทางริมรั้วเพิ่นสิมีแต่ไผ่เบิดครับ แล้วก็ไม้ป่า ไม้ป่านะครับปลูกห่างกันจักเมตรนี่ครับ ระยะห่างมัน
อันนี้เพิ่นประมาณจักเมตร
ประมาณ เมตร
เมตรคูณสองเมตรมั้งอันนี้เมตรหนึ่งอันนี้สองเนาะ
เมตรเนาะ ระหว่างแถวนี่คือ สองเมตร แต่ในแถวนี่คือห่างกันเมตรหนึ่งเนาะ ผมเบิ่งเนาะ
ค่ะ
โอ้ แบบ เราปลูกแบบถี่ๆมันก็ขึ้นงามนะครับเนาะ
เพิ่นอาศัยเป็นป่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่อาศัยต้นปานใดก็คือมันมันเราเอาคันมันนั่นเราก็เอาไปใส่ก่อนสิเฮ็ดเล้าไก่เล้าหยังจั่งซี้ก็ได้นะ
เด้ครับ โอ้ อืม
ตัดไปใส่ก่อน
โอ้ ถือว่า ถือว่างามเดะครับนี่ ผมเบิ่งแล้ว นะครับ ต้นไม้ป่านี่เกิดดีเลยนะครับนี่
ค่ะ ป่านี่อันหญ้านี่ก็บ่ได้อันนั้นดอกมักอีกต่างหากมันเกิดหญ้านี่
ครับ
ไว้ตัดเป็นปุ๋ย
อืม อ้อ สุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ครับ เอาไอเดียนี้ไปใช้เลยครับ
ค่ะ
ปลูกป่าผสมกับกล้วยให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงมัน ช่วงนี้เรากินกล้วยเนาะ
ค่ะ มีกล้วย
เดี๋ยวจักหน่อยป่าใหญ่มาป่าก็จะให้ประโยชน์เรานะครับ โอ้ มะฮอกกานีปลูกจักต้นล่ะครับทั้งเบิดนี่มะฮอกกานีนี่ คือหลายแท้ผมเบิ่ง ส่วนมาก
บ่แม่นสิร้อยสองร้อยอยู่ร้อยต้นอยู่มั้งนี่
ผสมผสาน อืม
ร้อยต้น
แบบว่าเรา เราผสมกันเลยเนาะ แต่ละชนิดเนาะ
ค่ะอยู่พู้นก็มีอีกเดะสวนป่า
ทางพู้นเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งอีกทางลุ่มครับ
มีหลายอย่างไปพู้นไป
ออน ออนซอนแรงครับพี่น้องครับ ผมเห็นป่านี่คือผมเป็นคนมักป่าอยู่แล้วครับ <chuckles>
ไปถามคุณ ค่ะ เดี๋ยวมาตรงพู้นดีกว่าหม้องสระปลาน่ะ
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางลุ่มอีกเนาะ
บ่ปลา
โอ้ ไปเบิ่งชมไปลุ่มอีกครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่เพิ่นเฮ็ดครับ ปลูกผสมผสานกัน ไม้ป่า เทิงมีไม้ป่าเทิงมีไม้ผลกินได้ครับ ปลูกผสมกันเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ อืม อือ ออนซอนต้นไม้เพิ่น เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทางลุ่มอีกครับผม ไม้ป่าทางลุ่มครับ
วงต้นไม้แล้วต้นนี้นี่
โอ้ นี่ครับ มาเบิ่งอีกโซนหนึ่งครับผม นี่โซนนี้ก็งาม
มีฝรั่ง มีหมาก มียางมียางนา
อืม งามแรง ตัวนี้สิตั้งใจให้เป็นอุโมงค์แม่นบ่ครับนี่
ว่าสิให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้
โอ้ ตัวนี้เป็นไม้ผล ไม้ป่า แล้วก็กกหมากครับ ผสมกัน
ค่ะ
ผมเบิ่งแล้วครับ อืม สุดยอดเลย
ก็มีบ่อปลา
ครับผม พู้น ปลาในหนองเพิ่นก็บัวเบี้ยบัวเบี้ยอยู่ครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาออนซอน นี่ครับ งามแรงครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อแลงสวน อืม
บางทีก็บ่อยากเข้าไปในบ้านดอก บางทีก็อยู่นี่ละม่วนกว่า
เนาะ ย่างเล่นแต่นำสวนนี่ก็มีแรงนะครับ แต่ละมื้อนี่ครับ
แม่ ยามร้อนมันก็บ่ร้อน
ออนซอน
มันอากาศก็ดีอยู่
อืม อู้ บักหมากนี่สุดเลย บักหมากพันธุ์
ตัวนี้หมาก หมากเตี้ย
หมากเตี้ยเนาะ
ค่ะ มันสิเป็นต้น เวลามันใหญ่มันสิงามเดะ
โอ้ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับ เป็นสวนอีกสวนหนึ่งที่เป็นตัวอย่าง
<chuckles> พู้นมีก็มีบ่อปลาอยู่พู้น
ครับ เป็นตัวอย่างอย่างดีเลยครับ ผสมผสานได้ดีครับ มีเบิดทุกอย่างเลยครับ ไม้ผล ไม้ป่า หลากหลายแรงครับ บักม่วงเพิ่นก็เป็นดอกเต็มนี่ครับพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ย นี่เพิ่นกำลังคลุมดิน เอิ้นว่าคลุมดิน
คุมดินแล้วเอาขี้ไก่ใส่เพิ่นว่า
เออห่มห่มห่มฟางเนาะ ห่มฟาง
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเพราะว่าหน้าแล้งนี่มันสิร้อนเดะ เราเอาฟางซอยมัน
ครับ
ดินมันก็สิชุ่ม
เอา เอาเฟืองคลุมแล้ว แล้วก็เอาขี้ไก่โปะข้างบน
แม่นค่ะ
อืม
ก็พอดีตอนนี้เทวดาก็ให้ฝนมาช่วยบ่ต้องรดน้ำ
ครับ เออ พี่ครับ ทางพี่เพิ่นปลูกพี่ครับ สุดคือกัน แต่กี้มันเป็นไร่นาแม่นบ่ครับแถวนี้
ค่ะ แต่กี้เป็นนา
บัดนี้เราก็มา มาคูนขึ้นบ่ หรือเบิกขึ้นออกกันบ่ หรือจั่งใด
ก็ ก็คูนขึ้นนิดหนึ่ง
คูนขึ้นนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อืม
ไปเบิ่งตัวพู้นเพิ่นใส่
ครับ ไป ไปเบิ่งชม
ใส่ฝุ่น
พาพี่น้องย่างชมสวนนะครับ ต้นนี้เพิ่นเน้นไม้ป่าเลยเนาะครับ ต้นนี้ปลูกเดี่ยวๆเลย
ตอนนี้ไม้ป่าผสมกันทุก ๆ อย่าง
อืม อันนี้ก็เพิ่งปลูกปีสองปีนี่บ่ครับนี่ ทุกอย่าง
อันนี้ได้จักปี สองปี สามปีนี่มั้ง ปีที่สาม
อืมปีที่สามเนาะ
ค่ะ กล้วยเราก็ได้กินแล้ว เราปลูกนำ เราปลูกให้เป็นพี่เลี้ยงมันสมัยก่อนน่ะ
ครับ ผมสังเกตว่าซุมที่ปลูก อั่น ให้พี่เลี้ยงมันมีกล้วยนำมันสิงามกว่าเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ปลูกเดี่ยวๆมันจะบ่ค่อยเท่าใด แต่ว่าตัวข้างในน่ะงามแรง
แม่น
ครับ อืม
ตัวนี้มันตายเพิ่งเอามาเสริมพวกยางนานี่
ครับ
ตอนปีนั้นมัน มันแล้งแรง
ต้นไม้นี่เรา เราไปซื้อเอาบ่ครับ หรือไปขอมา
ซื้อเอาค่ะ
ซื้อเลยแม่นบ่ครับนี่
ซื้อเบิดทุกต้นเลยค่ะ
โอ้ แสดงว่าใจมักแรง ลงทุนซื้อเลยครับผม พี่ ทางพี่ครับเพิ่นกำลังใส่ขี้ไก่อยู่ เดี๋ยวสิพา
ใส่ขี้ไก่อยู่
ไปชมพู้นครับโอ้
ทางนี้ก็ปลูกบักม่วง ทางพู้นบักม่วงเขียวเสวย อันนี้บักม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
โอ้
ค่ะ
พี่
ก็ปลูกบักหุ่งนำ มะละกอน่ะ
สลับอีก
ค่ะ
โอ้ มีเบิดทุกอย่างอีหลีครับ
ก็เพื่อเราสิได้กินบักม่วงเราก็กินตัวนี้ก่อนเนาะกินกล้วยกับบักหุ่งก่อน
ครับ เป็นความคิดที่สุดยอดมากนะครับ ออกแบบดีๆแฮงนะครับ กำลังใส่ขี้ไก่
อืม
โอ้ย บ่อึดอยากอึดกินครับพี่น้องไผ
สวัสดีคุณแสวง
เฮ็ดคือเพิ่นนี่ <chuckles> พู้นครับ เจ้าของความคิดใหญ่เพิ่นครับเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เพิ่นโอ
ความคิดเพิ่นอยู่พู้นเด้นี่ก็เป็นผู้ซอ้ยเพิ่นซื่อๆดอก
อืม ก็นำกันนั่นล่ะครับนี่ มาเบิ่งนี่
แม่น
โอ้ จั่งใดจั่งเฮ็ดสวนงามแท้ ดู๋อีหลี
ทางพู้นก็ใหญ่แน่ล่ะกกดูกกหยังจั่งซี้
อืม เราเหลือแค่ที่ทำนาจักไร่บัดนี้
เหลือสีทำนาจักไร่ สิบไร่บ่
เหลือสิบไร่เนาะ
แสดงว่าเฮ็ดเก้าไร่ติ
เออ อืม
พื้นอันนี้มัน
ทางพี้เด้ครับ แม่นคือกันบ่ทางพี้
ทั้งพี่ของอาจารย์วงเลิศ
โอ้ บ่แม่นเนาะ ทางเราฮอดนี่เนาะ
ค่ะ
อืม
ทางพู้นเพิ่นก็โอเคเพิ่นก็ไปอบรมมา
ครับ
แต่ทางนี้บ่ได้ไปอบรมดอก เบิ่ง YouTube เบิ่ง
อืม ไปได้ไอเดีย ไปได้แรงบันดาลใจมาจากไสครับก่อนจะมาเฮ็ดตรงนี้
แต่แรงบันดาลใจไม่แท้พ่อใหญ่
<laughs>
พอคำเดือง <laughs> เหรอ
แน่แน่ อาจารย์เดียวกันครับผมนี่นี่ <chuckles>
พอคำเดือง
อาจารย์เดียวกันครับ อืม
อาจารย์เปียกปะ
โอ้ย สายเดียวกันครับ สายไม้ป่าครับ อาจารย์เปียก พอคำเดืองครับ สายเดียวกันมักทางพี้นะครับ ทางอาจารย์ยักษ์นำเนาะ ทางพี้ล่ะ อืม
โอเค
พึ่งพาตนเองนะครับ
โอเคแหละแค่นี้แหละ
คุณพ่อเพิ่นกำลัง
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่ปีหน้า
ใส่ ขี้ไก่ อืม ให้มันเน่าไปเองเนาะ การใส่เราก็บ่ บ่ใส่ใกล้เหง้ามันเนาะ มันจะเว้นระยะนิดนึงครับผม ถ้าไว้ใกล้เหง้าแรงมัน มันจะร้อนนะครับ
อื้อหือ
มันจะร้อน ตามหลักการ อ้อ สุดยอดนะครับ ถือว่าเป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่า ที่ผมเบิ่งภาพ
สองปี
ภาพรวมแล้วเฮ็ดมาสองปีได้ส่ำนี้ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ นะครับ อืม บัดนี้สำหรับแปลงนี้ ถ้าพี่น้องเราอยากมาเยี่ยมชมนะครับ สามารถมาเยี่ยมชมได้ มีช่องทางการติดต่อบ่ ถ้าพี่น้องเราอยากมาเล่นนำ
เบอร์โทรศัพท์เนาะ
ครับผม เฟซ เฟซชื่อว่าจั่งใดครับ
แสวงวงคำเกิด
แสวงวงคำเกิดนะครับ เบอร์โทรเรามีบ่ครับ ครับผม ศูนย์เก้าสี่ สองสี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าเจ็ด นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าไผอยากมาเยี่ยมยามเพิ่นก็แวะมาได้ครับ ทางบ้านทุ่งเจริญ ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดช จังหวัดอุบลนะครับผม โอเคครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม เป็นสวนเกษตรผสมผสานพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมก็แวะมาหาเพิ่นมาปรึกษาเพิ่นก็ได้ครับมาเบิ่งตัวอย่าง
อันนี้จะเป็นบ่อปลาดุก
โอ้ อันนี้บ่อปลาดุกนะครับเนาะปลาเพิ่นครับ
ค่ะ
ปลาแห้งครับ บัวเบี้ยบัวเบี้ยอยู่
บ่อนี่ขุดประมาณสี่เมตรเอาไว้เก็บน้ำค่ะนี่
อืม ครับผม ออนซอนครับผม เพิ่นมีเบิดทุกอย่าง อาหารนะครับ โอเคครับ มื้อนี้เกษตรอีสานคนรักป่า พ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปหาสวนผสมผสานสวยๆมาฝากพี่น้องอีกครับ สำหรับมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ